สวัสดีครับบ้านมุงพระเครื่องนะครับวันนี้เราพบเจอกันใน EP ที่ 488 ของบ้านมุงพระเครื่องนะครับมีพระสวยๆ25 รายการมานำเสนอนะครับ23 รายการแรกก็องค์ละ200 บาทส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางกับรายการพิเศษ2รายการนะครับ24 กับ 25 องค์ละ300 บาทเดี๋ยวเรามาฟังกันท้ายคลิปนะครับเริ่ม ก่อนรับฟังคลิปชมคลิปกันนี่เลยนะครับ 0939652361 นะครับเบอร์ไลน์และเบอร์ส่วนตัวนะครับเป็นเบอร์เดียวกันนะครับ add ไลน์เบอร์โทรนี่กันเลยนะครับเปิ้งเข้าไปไลน์ชื่อหมูนะครับ 0939652361 ส่งไม่ตรงปกส่งผิดจากที่ไลฟ์แตกหักชำรุดสูญหายผมรับผิดชอบให้หมดเลยนะครับพี่กิติศักดิ์ชื่นชมนะครับตามตั้งแต่14 กุมภานะครับก็ยังตามหาอยู่นะครับนี่นะครับอยู่จังหวัดนครปฐมดูไลฟ์ติดต่อกับผมด้วยนะครับเริ่มรายการที่1ของ EP ที่488เลยนะครับ รายการที่1นะครับ เป็นภาพสมเด็จนะครับเนื้อหาเก่าๆจัดๆเลยนะครับนี่ มีกระเทาะมุมบนนิดนึงนะครับ นี่นะครับเป็นรายการที่1นะครับ รายการที่2ก็เป็นภาพสมเด็จนะครับ เนื้อหาเก่าๆจัดๆเลยนะครับนี่ด้านหลังเป็นภาษาจีนนะครับมีกระเทาะมุมบนนิดนึงนะครับ ไม่ค่อยเคยเห็นนะครับพิมพ์นี้นะครับเป็นรายการที่2นะครับ รายการที่3เป็นพระเนื้อผงนะครับ เป็นพระปกนะครับศิลปะสวยงามนะครับ ไม่ทราบว่าเป็นที่ไหนนะครับ ด้านหลังมีจานนะครับองค์จะโตสมเด็จปกตินิดนึงนะครับ นี่นะครับสวยๆเลยนะครับไม่ทราบที่นะครับรายการที่3นี่นะครับองค์จะโตกว่าสมเด็จนิดนึงนะครับนี่ ประมาณนี้นะครับ รายการที่3เป็นปกนะครับรายการที่4เป็นพระ วัดเกตนะครับ เนื้อหาเก่าๆจัดๆเลยนะครับนี่ รายการที่4นะครับเป็นรายการที่4รายการที่5เป็นภาพสมเด็จนะครับ เนื้อหาเก่าๆเลยนะครับนี่รายการที่5นะครับ รายการที่6เป็นพระหลวงปู่ทวดนะครับ เป็นพิมพ์เตารีดนะครับปี05พิมพ์ A นะครับ ผมดูเป็นพิมพ์ A นะครับผิดถูกขออภัยนะครับเป็นรายการที่6นะครับ รายการที่7เป็นพระพิมพ์สายรุ้งนะครับ แต่องค์พระสีสันน่ารักนะครับสีชมพูเลยนะครับ ด้านหลังเป็นยัน5นะ มีเขียนนะแต่ผมมองไม่ค่อยชัดนะครับ ปาฏิหาริย์ บันดาลทรัพย์นะครับ เขียนว่าอย่างนั้นนะครับ สำนักอะไรสักอย่างที่หนองคายนะครับ ปาฏิหาริย์บันดาลทรัพย์นะครับเขียนด้านหลังนะครับเป็นรายการที่7นะครับสวยๆเลยนะครับ รายการที่8เป็นภาพพิมพ์ยืนนะครับเนื้อผงนะครับพิมพ์นี้คล้ายพิมพ์พวกสายวัดอินนะครับนี่ เป็นพิมพ์ห้าเหลี่ยมพิมพ์ยืนนะครับเป็นรายการที่8นะครับ รายการที่9เป็นพระสมเด็จนะครับสภาพผ่านการใช้ไม่ค่อยสวยมากนะครับเป็นสมเด็จ ปกโพหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมนะครับพิมพ์นี้นะครับ ไม่ค่อยสวยนะครับเป็นรายการที่9นะครับ รายการที่10เป็นพระจันลอยนะครับเนื้อใบลานนะครับหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่นะครับเป็นพิมพ์จันลอยนะครับหลังยันห้านะครับ เป็นเนื้อดำนะครับมีกระเทาะตามมุมบ้างนะครับนี่เป็นรายการที่10นะครับ รายการที่10รายการที่11เป็นพระขุนแผนนะครับเคลือบนะครับ เคลือบสังคโลกนะครับเคลือบด้านหน้าด้านหลังไม่เลือกไม่เคลือบนะครับ เป็นเนื้อผงนะครับแล้วมีรอยเหมือนเคลือบเหมือนกันนะครับ พระหนามากเลยนะครับหรือว่าไม่รู้ติดอะไรมานะครับ เป็นรายการที่11นะครับขุนแผนเคลือบนะครับ รายการที่12เป็นพระขุนแผนนะครับ ขุนแผนหลวงพ่อทาบวัดกระบอกขึ้นพึ่งนะครับด้านหลังเป็น มีรอยสมเด็จนะครับ ปั๊มรอยสมเด็จอยู่นะครับเป็นรายการที่12นะครับ รายการที่13ก็เป็นพระสมเด็จนะครับ เป็นพระสมเด็จหลวงพ่อทาบวัดกระบอกขึ้นพึ่งเหมือนกันนะครับเป็นรายการที่13นะครับ สวยๆเลยนะครับรายการที่13รายการที่14เป็นพระปกขนาดเล็กนะครับปกเนื้อชินนะครับเป็นปกตระกูลเชียงแสนนะครับรายการที่14นะครับนี่ หลังกาบหมากนะครับเป็นเนื้อชินนะครับนี่ เป็นพระเนื้อชินนะครับรายการที่14รายการที่15เป็นผ้าซุ้มกอนะครับ ด้านหลังเป็นก้นหอยผมเคยได้มาครั้งนะครับ ปิดไปแล้วมีคนถามกันเยอะเลยครับนี่ได้มาใหม่นะครับอันนี้ได้มาใหม่วันนี้นะครับ การที่15นะครับ รายการที่16เป็นพระพิมพ์โลหะนะครับหล่อนะครับหลวงปู่ทวดนะครับ นี่นะครับด้านหลังเรียบไม่ทราบที่ไหนนะครับ ผมว่าศิลปะเขาสวยดีนะครับเป็นรายการที่16นะครับ ห้อยคอน่ารักเลยนะครับนี่ รายการที่17 เป็นพระตระกูลยอดขุนพลนะครับเป็นพระตระกูล ทางเหนือนะครับผมคิดว่าอย่างนั้นนะครับเป็นพระเนื้อชินนะครับเป็นรายการที่17นะครับ นี่นะครับรายการที่17รายการที่18เป็นพระคงนะครับ เป็นพระคง ลำพูนเนื้อดำนะครับมีกระเทาะมุมนะครับนี่ เป็นรายการที่18นะครับ เป็นรายการที่18นะครับพระคงดำนะครับ รายการที่19เป็นพระร่วงยืนโลหะนะครับ สภาพผ่านการใช้เป็นโลหะทองแดงนะครับด้านหลังเป็น ทางเหนือนะครับพระพิมพ์นี้น่าจะเป็นทางเหนือนะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับน่าจะเป็นเชียงใหม่นะครับเป็นพระร่วงยืนนะครับ พระร่วงยืนนะครับโลหะ รายการที่20เป็นพระพิมพ์หลวงพ่อปานนะครับ ขี่คุดนะครับ นี่นะครับทรงคุดนะครับ มีผงอุดนะครับจะถึงไหนอะไรยังไงนี่ผมไม่ทราบนะครับได้มาอะไรเลย เป็นรายการที่20นะครับรายการที่20รายการที่21เป็นพระปิดตานะครับ องค์ค่อนข้างใหญ่นะครับเป็นเนื้อผงนะครับ ด้านหลังเรียบนะครับมีรอยลานนะครับตามอายุนะครับเนื้อค่อนข้าง เยอะมากนะครับพระนี้หน้าตักนี่องค์ใหญ่นะครับอยู่ที่ประมาณนิ้วเศษๆเลยนะครับนี่ เกือบนิ้วครึ่งเลยนะครับส่วนสูงอยู่ที่ประมาณ นิ้วครึ่งเลยนะครับค่อนข้างองค์โตนะครับเป็นรายการที่21นะครับเป็นพระเนื้อผงนะครับปิดตานะครับ รายการที่22เป็นพระพิมพ์คล้ายๆหลวงปู่ทิมนะครับเป็นรูปเหมือนเศียรโตหรืออะไรสักอย่างนะครับเป็นพิมพ์สี่เหลี่ยมนะครับ ด้านหลังฝัง เหรียญรัชกาลที่9นะครับแล้วต่อโค้ดคำว่า ปิติพรนะครับ แปลว่าอะไรยังไงนี้ผมไม่ทราบนะครับ เขาต่อโค้ดที่เหรียญตรงนี้นะครับเป็นรายการที่22นะครับ รายการที่23เป็นพระพิมพ์หลวงพ่อปานเหมือนกันนะครับ เป็นพิมพ์ หนุมานแบกแท่นนะครับนี่นะครับ ด้านหน้ามีรอยลานนิดนะครับแต่ไม่ถึงหลังนะครับนี่ ไม่ถึงหลังนะครับเดี๋ยวดูให้อีกทีนะครับเป็นรายการที่23นะครับ เป็นรอยลานเฉยๆนะครับไม่หักนะครับ เป็นพระพิมพ์หลวงพ่อปานนะครับหนุมานแบกแท่นนะครับครบ23รายการนี้องค์ละ200 บาทส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางนะครับส่วนนี้เป็นรายการพิเศษนะครับเป็นรายการที่24เป็นพระปกโพนะครับ เนื้อออกผงน้ำมันนะครับ เป็นปกโพเก้านะครับ หลังพระแม่ธรณีบีบมวยผมนะครับ หลวงพ่อกวยนะครับ พร้อมเลี่ยมพลาสติกนี่ผมเอาที่300 บาท พร้อมค่าจัดส่งนะครับ เป็นรายการที่ 24 นะครับ รายการที่ 25 ก็เป็นรายการพิเศษนะครับ เป็นพระปกชินเขียวนะครับ เนื้อหาเก่าๆเลยนะครับนี่ มีไขมีอะไรครบสูตรนะครับ ส่วนสูงของหน้าปกนะครับ อยู่ที่ประมาณ เกือบ2 นิ้วนะครับ เกินนิ้วครึ่งนะครับ เป็นที่ไหนอะไรยังไงนี่ผมไม่ทราบนะครับ แต่ ไขขึ้นดีนะครับ สนิมไข่แมงดาขึ้นดีนะครับ แต่ว่าไม่จัดมาก เป็นพับปกนะครับ ครบ 25 รายการนะครับ 25 รายการนี้ก็ 23 รายการแรกก็องค์ละ200 บาท ส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางกับรายการพิเศษนะครับ 24 กับ 25 องค์ละ300 บาท ช่วยเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ